ไม่ต่อยนะอันนี้ของแข็งใช่ไหมครับเอ้ยใครวะเนี่ยครับพี่สวัสดีครับ ครับพี่ ครับพี่ว่าไงครับ อันนี้ใครอะครับมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว มา ล้นล้นค่อยค่อยค่อยขอเดียว มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ฮะ กีบอะไรครับเนี่ย สามวินก็ได้ครับพี่
ถ้าเกิดแก๊งมึงไม่พร้อมกูขอร้องมึงอย่าเช็คถ้าลูกพี่มึงขี้ฟ้องบอกน้องๆมึงอย่าเก๊กถ้าอยากจะเอามวลเข้ามาดังเซ็ตกูเย็ดเมียมึงดีกว่าได้เขาว่าหุ่นอย่างเอ็กก็ลงกระสุนหมดแม้กันได้มึงโดนกดลวนในเกมได้มึงจบแล้วพี่ใหญ่ขี้แพ้มึงอดทัวร์วัทยาบอยเมืองถังที่มาเด็กที่มึงบอกว่าขี้ยากเลยจะเล่นหมดตัวแม่เย็ดเลยพวกกู feel นอกมึงก็เด็กบล็อกเอ้พี่กูในวังสองน้องกูเหน็บก๊อกเอ้พวกกู feel นอกมึงก็เด็กบล็อกเอ้ no stylist ปฏิเสธพ็อปเอ้พวกกู feel นอกมึงก็เด็กบล็อกเอ้โดนกูปิดตาก็จะปิด job เอ้พวกกู feel นอกมึงก็เด็กบล็อกบอกกูติดยาตอนเนี้ยเพลงกูติด top เอ้แล้วกูเวทอยู่ในเกต
โหลโหลขอแก้ได้ปะขอแก้ได้ปะขอแก้ได้ปะ เอาเปล่า
top เอ้มึงก็ respect ไม่เช็ค off เอ้เจอต่อหน้ามึงก็ไม่กล้ารอบมึงเด็กงแงอ่อนแอได้แต่อ้างพ่ออ่ะมึงชอบคิดว่ามึงเหนือกว่าเพราะมึงเอาศักดิ์ศรีแดงไม่ได้มาไว้เหนือบ่าถ้าไม่พอใจเย็ดแม่มึงก็ลบเพื่อนพัทยาบอยชลบุรีผู้ครบเครื่อง
เอ้ยมึงหยุดแพมชิดพวกแม่ง bitch พวกกูมาแรงแต่ก็เล่นกระแทกมิดแต่กูฉันจะตายด้วยนะครับต้องพันแมนที่ก็ดูอีฟอร์มาแฟนเธอทุกอย่างไม่ใช่แค่คิด spit สิ่งที่คิดชีวิตไม่มีลิมิตเขาบอกดิ fucking so awesome มาแบบมัน killer ชอบเหมือนแจ็คกับริปเปอร์เคยจะแซ่อย่างชิวเวอร์ก็บอกลิโน problem ไอ้พวกกูมันกระโหลกพวกตัวโกรธโอคิดว่าจะแบบไม่เน้นเจ็บปวดแล้วจบไปโซดาพี่ทำหน้าวันนั้นหลอนแล้วมึงเลิงแรก so what you gonna do มึง word แดกที่มึงทำมันยัง basic กูนั้นแรกคำรามมันแสกมอนก็มัน magic ถ้าเป็นเรื่องแรกก็พยายามกูมันเต็มสิทธิ์แล้วแรงบีแบบเคนดิกมึงแกงอีกกูเย็นดิมึงเช็คสิกูแฟด นี่มึงคน respect ไอ้แม่เย็ดไม่ใช่แจ็คถ้าเป็นเดินก็มาเช็คไอ้รามที่กูนั่งเจรไนมันแรปว่าเพราะแป๊บพอต่อไว้ดาวเหมือนกับเพชรแม่เด็กของกันมึงไม่ต้องเก๊กอีกสปิริตป้าป้ากูห้ามมึงเจ้าที่มึงไม่ต้องมาพามากอ่ะมึงบ้าหรือเปล่านี่ทำตัวไม่เข้าถ้าเราบอกว่าได้ไม่เข้าที่
ถ้าเกิดแก๊งมึงไม่พร้อมกูขอร้องมึงอย่าเช็คถ้าลูกพี่มึงขี้ฟ้องบอกน้องๆมึงอย่าเก๊กถ้าอยากจะเอามวลเข้ามาดังเซ็ตกูเย็ดเมียมึงดีกว่าได้เขาว่าหุ่นอย่างเอ็กก็ลงกระสุนหมดแม้กันได้มึงโดนกดลวนในเกมได้มึงจบแล้วพี่ใหญ่ขี้แพ้มึงอดทัวร์วัทยาบอยมึงไม่ต้องถามถึงที่มาจากที่มึงมองว่าขี้ยากูเลยจะเล่นมึงหมดตัวแม่เย็ด